สวัสดีครับวันนี้ Johnstocker จะมาสอนวิธีสมัครนะครับที่ Adobe Stock ละกันครับ เป็นเว็บของเอ่อ Adobe นะครับผู้ผลิต Photoshop และ Lightroom นะครับก็ได้มีการ Take over fotolia มานะครับก็มาตั้งชื่อใหม่เป็น Adobe Stock นะครับก็ใช้ฐานข้อมูลของ fotolia นะครับใครที่สมัครใหม่ก็มาที่มาสมัครที่ Adobe Stock ได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะสมัครเราก็ต้องเข้าไปที่เว็บ Adobe Stock ก่อนนะครับ จะรู้ได้ยังไงเข้าไปที่ที่ Google เหมือนเดิมครับ พิมพ์ Adobe Stock นะครับครับอ่ะหลังจากมาถึงหน้านี้แล้ว search มาแล้วเราดูไล่ๆดูนะครับ ตรงนี้นะครับ stock adobe com นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับฟ้าเข้าไปนะครับเออรอสักครู่รอสักครู่แฟรงนะครับเข้ามานี่นะครับ เราจะเห็นด้านบนนะครับ เราก็กดที่เซลล์นะครับ กดที่เซลล์นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเข้ามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวแรกก็เป็น create an Adobe ไอ ดี สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้มี Adobe ไอ ดี นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ continue with my Adobe ไอ ดี คือผู้ที่เช่าโปรแกรมแล้วนะครับ ผู้ที่เช่าโปรแกรม Photoshop Lightroom อย่างนี้นะ มี ไอ ดี แล้วใช้ ไอ ดี ตัวนั้นได้นะครับ ส่วนใครยังไม่มีครับ create an Adobe ไอ ดี ได้เลยครับ คลิกเข้าไปฟึบนะครับ คลิกเข้าไปเสร็จก็กรอกข้อมูลแล้วกันนะครับกรอกข้อมูลเข้าไปชื่ออะไรก็ใส่เข้าไปนะครับนามสกุลอะไรนะครับ email address นะครับ password นะครับ password ต้องมีนะครับแปดตัวอักษรขึ้นไปนะครับ มีตัวอักษรใหญ่ตัวอักษรเล็ก มี number หรือสัญลักษณ์นะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ทีนี้ก็เลือกประเทศนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้นะครับ กดที่ sign up ได้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราคลิก sign up ไปแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เราก็ไปดูที่อีเมลนะครับ ตรงนี้ฟึบนะครับจะมีลิงก์นะครับให้ confirm ตรงนี้เราก็คลิกเลยนะครับ ใครคลิกไม่ได้นะครับ copy นะครับ copy copy address ตรงนี้นะครับ ไปใส่นะครับในช่องนี้นะครับ แล้วก็ enter ทีหนึ่งนะครับครับเสร็จแล้วนะครับก็คลิกที่ click here to continue นะครับเพราะว่าเรายืนยันตัวเองเสร็จแล้วนะครับฟ้าบเรียบร้อยนะครับเขาบอกว่า are you current or no นะครับ เราไปผ่านไปเลยนะครับ เราไม่ได้เป็น contributive fotolia แต่ว่ารูปมันจะลิงก์กันได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็คลิกที่ I agree นะครับ I will upload image video content โอเค โอเค agree โอเค agree อีกฟึบทีนึงเสร็จนะครับ อันนี้ก็ทีนี้ก็ upload your file to start selling นะครับ ถ้าใครยังไม่พร้อมอัปโหลดก็ คลิกผ่านไปแล้วก็มาดูรายละเอียดนะครับ image ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใช้ไฟล์ JPEG format only นะครับ แล้วก็ minimum ต่ำสุด resolution สี่ล้านเมกะไบต์นะครับ ไม่เกินร้อยล้านนะครับร้อยล้านเมกะไบต์นะครับ ร้อยล้านพิกเซลครับพิกเซลเมกะไบต์เมกะพิกเซลพูดผิด นะครับ แล้วก็ไฟล์ขนาดใหญ่สุดนะครับได้นะครับ อันนี้ขนาดไฟล์นะครับ ไม่ใช่ขนาดความละเอียดภาพนะครับ ได้ที่แค่สี่สิบ สี่สิบห้าเมกะไบต์นะครับ ส่วนเวกเตอร์ก็ นะครับให้เป็น เอ ไอ หรือ อี พี เอส format นะครับ ก็ต้องไป zip ไฟล์นะครับ zip ไฟล์คู่กับ JPEG Review นะครับ ต่ำสุดของ JPEG Review ไม่เกิน สิบห้า ล้านนะครับ สูงสุดไม่เกิน หกสิบแปด ล้าน ไฟล์สูงสุดได้ไม่เกิน สี่สิบห้า นะครับ วิดีโอก็ อัปโหลดผ่าน เอฟ ที พี เท่านั้นนะครับ รับต่ำสุดก็คือ เอช ดี นะครับ สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ไฟล์ format เป็น เอ็ม โอ วี เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม พี สี่ แล้วก็ เอ็ม พี จี เอ วี ไอ format ได้นะครับตรงนี้ ก็ codec ก็จะเป็น เอช สองหกสี่ ProRes พี เอ็น จี ได้นะครับ รับ รับความยาวของคลิปนะครับที่ห้า นะครับ ไม่เกิน หกสิบ วินาทีนะครับ ไฟล์สูงสุดห้ามเกิน สามจุดเก้า จิกะไบต์นะครับ โอเค เขาก็บอกว่าทำให้ วิดีโอมันเต็มเฟรมนะครับ แล้วก็ แล้วก็อยู่ใน ระนาบที่ที่ถูกต้องนะครับผม โอเค ปิดไปนะครับ แล้วก็จะได้ ตรงนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ หน้านี้ขึ้นมานะครับ เราก็ถือว่าเป็น คนขายนะครับ เกือบเต็มตัวแล้วนะครับ ต้องไปอัปโหลด พาสปอร์ตอีกนิดนึงนะครับ ครับหลังจากสมัครเสร็จแล้วเราก็มาดูวิธีการอัปโหลดกันหน่อยนะครับ เราทำอะไรบ้างอาจจะอัปโหลดก่อนแล้วกันครับ คลิกที่อัปโหลดแล้วกันครับ อัปโหลดเสร็จก็ browse นะครับ ก็เลือก เลือกภาพ ที่จะลงแล้วกันนะครับ อัปโหลดไปสิบสักสิบผมอัปโหลดสิบภาพแล้วกันนะครับ รอไปเรื่อยๆครับ นอกจากอัปโหลดแล้วก็จะมีการกรอก tax นะครับ ก็เดี๋ยวสักเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปแล้วกันครับ เดี๋ยวมาเรามา submit ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับหลังจากอัปโหลดมาเสร็จนะครับ ก็จะมีภาพนะครับตามนี้แล้วกันครับ เราก็จะมา submit นะครับ ได้กดนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ อย่างแรก file type นะครับก็เป็น photo นะครับ Category ก็เลือกเลยนะครับ ตัวนี้ เป็น Hobby แล้วกันเนาะ งานอดิเรกนะครับ ชื่อ title นะครับ and keyword นะครับ เราก็ดู keyword มีอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีเพิ่มก็ใส่ไปในนี้ได้นะครับ ถ้าจะตัดออกก็คลิกตรงนี้ได้นะครับ เราก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับ เขาถามว่าในภาพนะครับมีบุคคลหรือว่าสิ่งของที่มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติมีบุคคลเราต้องแนบใบมานะครับ กด yes นะครับ แล้วก็เลือกตัวที่สองนะครับ ปกติจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เลือกตัวที่สองปึ๊บนะครับ เราก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ชื่อควรมี ห้า ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ บางคนงงใส่เข้าไปแล้วเอ้าทำไมมันอันนี้ไม่ได้นะครับ ห้า ตัวอักษรเข้าไปนะครับ แล้วกดที่ attach นะครับ จากนั้นก็เลือก เลือกใบมานะครับ แล้วก็กด attach เสร็จแล้วนะครับ ถ้าสมมติเราแนบไปครั้งแรกแล้วนะครับ ครั้งที่สองไม่ต้องแนบนะครับ เราก็มา search หาในนี้ได้ว่าชื่ออะไรในนี้มันจะมีในนี้ให้นะครับ แต่ส่วนในส่วนนี้ผมไม่มีก็คลิก no นะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้เขาจะให้ดู ให้อัปโหลด ไอ ดี นะครับเราเลื่อนไปมันจะมีให้อัปโหลด ไอ ดี นะครับเวลาเราจะ submit ทีแรกครั้งแรกเลยนะครับ จะมีให้อัปโหลด ไอ ดี แล้วก็คลิกที่อัปโหลดนะครับก็เลือก ไอ ดี นะครับ ปึ๊บหาก่อนโอเคอัปโหลดเข้าไปให้เขานะครับแล้วคลิกที่อัปโหลด ไอ ดี นะครับปั๊บ นะครับ เสร็จแล้ว submit หนึ่งไฟล์ฟึบนะครับ กด submit อีกทีตึ๊บ ว่าเสร็จแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีภาพเหมือนกันเราสามารถ submit ได้ทีละเยอะๆเลยนะครับ แต่ถ้า ชื่อและ keyword ไม่ตรงกันนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ submit ได้นะครับ อ่าทีนี้ เดี๋ยวเรามาว่าด้วยเรื่องของการกรอกภาษีและกันครับ ครับนอกจากอัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อัปโหลด ไอ ดี เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ Contributor Account นะครับ คลิกเข้าไปเลยแล้วกันครับ ทีนี้ก็ จะมีให้เรากรอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น address email preference นะครับ tax information นะครับ fotolia information ไม่เป็นไร เพราะว่าเราสมัครที่นี่แล้วก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ไปที่ address ก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับ address นะครับ ใครกรอกไม่ได้ให้กดรูปดินสอตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกที่อยู่เข้าไปนะครับ เมือง state ไม่มีนะครับ Thailand นะครับ รหัส ไปรษณีย์นะครับ เสร็จแล้วกด save change นะครับ จากนั้นก็ email preference นะครับ ก็จะเป็น อ่าก็จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าภาพผ่านจะให้ส่งเมลไปที่อีเมลไหม ถ้าภาพขายได้จะให้ไปส่งที่อีเมลไหมเราก็ติ๊กหมดเลยแล้วกันครับ แล้วก็ do you want to receive uh, the Adobe Stock Contributor Newsletter นะครับ คุณอยาก รับข่าวสารจาก Adobe Stock ไหม yes yes ไปนะครับ ทีนี้ก็เหลือการกรอกภาษีนะครับ เดี๋ยวจะพากรอกภาษีครับ อย่างแรกกดไปที่ add tax information เลยแล้วกันครับ ปั๊บ ครับหลังจากคลิกมาแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ กดที่ continue แล้วกันครับ เลือกที่ an individual นะครับ เพราะว่าเราเป็นบุคคลทั่วไป ครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีว่า you are not a resident of a country that has a tax นะครับ เราไม่ใช่ อ่า อะไรนะ เราเราไม่ใช่ พลเมืองของ สหรัฐ รู้สึกว่า ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อช่วงนี้ครับ เดินทางบ่อยนิดนึงนะฮะ เราสักครู่ครับ หมุนติ้วๆก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะมา เจอแบบฟอร์มนะครับ ให้เรากรอกแล้วกันครับ ในตัวที่หนึ่งคือกรอกชื่อนะครับ ชื่อชื่อเขาชื่อลงไปเลยนะครับ ชื่ออะไรก็ใส่ลงไป ชื่อนามสกุลนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ประเทศนะครับ ประเทศจะมีคลิกอยู่สองที่ตรงนี้นะครับด้วย นะครับ ข้อ Thailand นะครับ ข้อสามก็คือ อที่อยู่นะครับ บ้านเลขที่อะไรนะครับ แขวงอะไรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เขตอะไรนะครับ จังหวัดอะไร แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่นะครับนี่ มาข้อสี่นะครับ อ่า ไม่ใช่ข้อสี่สิ ผ่านไปนะครับมาข้อหกนะครับ ตรงนี้ข้อหก ใส่รหัสบัตรประชาชนตัวเองตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาข้อแปดนะครับ ข้อแปดก็ใส่ วันเดือนปีเกิดนะครับตัวนี้จะเป็นเดือนเดือนวันวันปีปีนะครับ ใส่วันเกิดด้วยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว นะครับก็ มาคลิกนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเซ็นชื่อนะครับ พิมพ์ลงไปเลยก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าจะให้เป็นแบบไหนนะครับ นะครับ กด apply นะครับ ตัวนี้ก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ชื่อ ที่เหมือนในพาสปอร์ตเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็จะมี click to sign ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกเลยแล้วกันครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังรัน ถ้าใครไม่กรอกนะครับ ก็จะเสียภาษีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้นะครับ สมมติว่าได้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นี่ เราก็จะโดนหักไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ากรอกก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีดาวน์โหลด Copy นะครับ มาให้ ก็เลือกเอาเราก็ดาวน์โหลดไว้นะครับ หนึ่งใบแล้วกันครับ โอเค โอเคครับ เป็นอันเสร็จครับผมนะครับ ในการกรอกภาษีนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราก็รอภาพผ่านนะครับ รอตรวจ ไอ ดี นะครับ เราก็เป็นผู้ขายที่ Adobe Stock แล้วนะครับ มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ สอบถามได้ที่ Facebook นะครับ หรือเพจนะครับ Johnstocker Tutorial ได้นะครับ ทุกเมื่อทุกเวลานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ